ในยามค่ำคืนอันเงียบสงบ ณ ลานกว้างใหญ่ ของพระมหาธาตุชเวดากอง องค์เจดีย์สีทองอร่าม ได้ส่องสว่างเจิดจ้า ติดกับความมืดมิดของท้องฟ้ายามราตรี บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธาอันเปี่ยมล้น ท่ามกลางความสงบนิ่งนั้น ทีมงานบารมีอักขระล้านนา ได้บรรจงนำผางประทีปหรือตะเกียงดินเผาดวงเล็กๆ นับพันนับหมื่นดวง มาจัดเรียงอย่างตั้งใจ และเป็นระเบียบงดงามบนพื้นลานหินอ่อน เมื่อเปลวไฟแรกถูกจุดขึ้น และค่อยๆลามไปทีละดวงจนครบถ้วน ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้า คือความสว่างไสวอันน่าอัศจรรย์ ผางประทีปนับหมื่น ได้กลายเป็นสายธารแห่งแสงไฟ สีส้มนวลอันอบอุ่น ทอดยาวเหยียด เป็นแนวงดงาม โอบล้อมรอบฐานขององค์พระธาตุมหาเจดีย์ แสงระยิบระยับของดวงประทีปนับไม่ถ้วน สะท้อนกับลานหินอ่อน และขับให้องค์เจดีย์สีทอง ดูสุกสว่าง และเปี่ยมไปด้วยมนต์ขลังยิ่งขึ้นไปอีก ที่สำคัญที่สุดคือ ผางประทีปแต่ละดวงที่สว่างไสวอยู่นั้น คือตัวแทนของผู้จองพิธีรายปี 2568 ทุกท่าน รวมถึงชื่อข้อมูลของทุกท่านด้วย แม้ตัวจะอยู่ไกล แต่แสงสว่างแห่งศรัทธาของท่าน ก็ได้ถูกจุดขึ้น เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ณ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์สูงสุดแห่งนี้แล้ว นี่คือภาพของมหากุศลแห่งการถวายแสงสว่าง ที่เชื่อว่าจะนำชีวิตให้สว่างไสว มีปัญญา และพบเจอแต่สิ่งดีงาม เป็นภาพที่สร้างความปิติยินดี และความอิ่มใจอย่างประมาณมิได้